อ่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วครับ ช่างเขียว คูโบต้า คูโบต้าหน่อยครับ เป็นพระเอกอีกแล้วครับเมื่อนี้360อีกแล้วครับ งานนี้ โชเฟอร์ เชียบอกว่าหลับในครับผม โชเฟอร์หลับ ใส่ละเทเลอร์เฮา
ฮะ
เทเลอร์เฮาดิ ฮะ แล้วร้อนมาเนี่ย ภารกิจเฮาแล้วหรอวะ
หินไฮฟรี่ครับ
ฮะ
หินนี่ไฮฟรี่
หินไหฟรี่
ครับจะมาจ่ายค่าแมคโครกับรถยกเอ้ยกับรถแก่ไป
เอาเพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่าเอาหินน่ะ
โอ้
ผู้ใดได้หิน ฟรีครับจะมาจ่ายค่าแมคโครกับค่ารถดำ
ห่วย <laughs> ดีจ้ะ รถมาแอบข้างกับตักใส่ตักใส่รถแล้วนี่ สร้างเขียวเป็นพระเอกอีกแล้วครับมื่อนี้ <laughs> ฮะ ปนี่ดึงได้บัด
ดึงลูกถอยก่อน ตัดสามเหลี่ยมแล้วก็ดึงลูกถอยแล้วก็พลิกลูก้
โอ
อันนี้ขั้นผมมา ไม่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังได
บ่รถแม่มันนี่ไหมดึงยังไงบ่
เพิ่นว่าจะดึงขึ้นหนักว่าซั่นผมว่ามันขึ้นบ่
โอ้
มันน่ะจะเอาลูกออกแล้วก็ดำลงนี่ล่ะ
ดึงแม่มันบ่ได้หรอก
ดำลงนี่แล้วก็ลากแมวขึ้น คืออยู่ ท่านจะเอาลูกเอานัก
หนองบัวคงเดชครับ พอแล้ว ยืนฟังคุณเลยบ่เนี่ย <laughs> ทีมนี้บ่ได้ใส่วอ <laughs> บ่ใส่วอได้ทีมนี้ ใส่วอธรรมชาติ ธรรมดาละ เอาเฮ็ดหยังเนาะสร้างเขียวบัดนี้เนาะ <laughs> เฮ็ดหยัง <laughs> เฮ็ดหยังอ่ะนะ โอ้แพ็คคัดดิเนี่ย ดินเขาเด้ ดินเขายัดแน่นั่นมันเด้ โอ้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  ดินเขาไปยัดแน่นั่น เออ คืออยู่ติ โอ้ ถ้าแม่นอันบูมพับบ่ได้จังซี่มันเจ็บได้บ่ แท็กมันติดตรงนี้ครับ แท็กเสียบเข้ากับเหล็กข้างล่างนะครับ ไม่ไปเลย <laughs> หน้าที่ของช่างเขียวคือ เอาหินนี่ครับ เอาหินออกนะครับ คันหน่อยมันยกขึ้น 16 ล้อคันนี้ครับ คอยครับ จะยกถึงไหม เป็นหินฝุ่นครับ อยากได้ปุ้งกีใหญ่กว่านี้ดิ บาลาบิลาบู <laughs> พอแล้ว
ได้ดีแล้วบ่ นำวะ
ภารกิจ รถเก็บกู้ พริกขี้หนู <laughs> อ้วนแล้ว <laughs> พริกขี้หนูหัวใจสิงอยู่นี่เนี่ย โอ้เราสิรีดเด้ โอ้โหล่ะ เรารีดพร้อม การเก็บกู้ก็เหลือแต่แม่ครับทีนี้ลูกเอาไปแล้วครับ แม่ยางแตกไปเส้นหนึ่ง ภารกิจของซุปเปอร์จิ๋ว จบลงไปครับก็ กลับบ้านครับทีนี้กลับบ้าน โอ้ <laughs> สายยาเขียวผี ได้มาจากไสครับเนี่ย <laughs> แมคโครกับเป็นตาหักเทเลอร์กับเป็นตาหัก
ฮะ สั่งงาน
โอ้ หางพับ ออกแบบมาโดยเฉพาะเลย โอ้แน่นอนเว้ย ทางนั้นคือว่ามีแป้น
ยังมาแล้วครับ อาจารย์ห้องไปจ้างก่อน ต้องเอาเงินก่อน
<laughs> อ๋อ มันขึ้นรุ่นไหนได้คือเห็ดกว้างเลยครับ
ขึ้นขั้นนี้ครับ
ซานี่มันกว้างกว่านี่ป่ะ
ขั้นนี้กว้างกว่าครับ ตอนนี้แท็กกว้างกว่านี้อีก
ก็เลยเฮ็ดออกแบบมาเพื่อให้มันขึ้นขั้นนั้นได้พร้อม
แม่นครับ เอาอย่างเขาแล้ว
วันนี้มีขาตั้งซื้อนี่พร้อม
เขาแล้วเดี๋ยวจะดีนะ
อันว่ามีซื้อนี่มันสิ
หนาร้อย
หยวบลง
ตรงไหนครับสองเท่านี่ตอนนี้ครับเท่าเดียว
อันนี้พี่น้องเห็นว่าเป็นสองเพลา
อนาคตครับสองเท่า
แต่ว่ามันขับเพลาเดียวนะครับนี่ ขับเพลาหน้าเพลาเดียวนี่ แม่นบ่ สร้างตัวหนาดิเนาะ ตัวนี้ตาม ครับยังไม่ได้ต่อครับ แต่ช่างเขียวแกบอกว่าจะต่ออยู่ครับ ต่อเข้าไปก็เป็นขับสองเพลาครับ เอาเขาใส่แหนบจังไหนวะ โอ้สารกันเลย อันนี้แหนบล้อข้างในครับ ล้อข้างนอกอันนี้ แหนบล้อนี้ครับ แปลกเว้ย พูดอ่ะ สแลกจับตรงนั้นเลย
ดูวิธีการเข้าสโลว์ครับ
ฮะ
อย่าสู้อย่าสู้
<laughs> อหย่างเนี่ย
วิธีการเข้าสโลว์
โอ้มีสโลว์ความตัวนี้ โอ้ยมาหาแต่มีสโลว์ก็ได้หรอกครับ
ไทหน้าครับอะไรไทหน้า
ฮะ
หางาน
บิ๊กเอ็มแรงกันด้วย หาแต่ใส่เด้อ
หิวเขาแล้ว
ไปไปไป โอ้ เท่ขนาด <laughs> เทเลอร์ แจ๋วแจ๋ว 1 2 3 4 5 6 ล้อครับ <laughs> รถ6 ล้อครับ ทีม เอาหินออกนะครับก็จบลงไปทีนี้เหลือแต่ทีมเก็บกู้รถครับ